สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะออกมาเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสรับทราบในหลักของโหราศาสตร์นะครับสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นในเดือนของมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะอยู่นะครับแล้วแต่ว่าคุณเป็นคนประเทศใดนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดโซนเอเชียกับโซนยุโรปเนี่ยมันก็จะค่อม overlap กันหน่อยหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่วันที่เก้ามิถุนาและวันที่สิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแต่ว่าของประเทศไทยเนี่ย จะอยู่ที่เก้ามิถุนายนนะครับก็ overlap กันนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การคำนวณแต่ว่าไม่ต่างกันแน่นอนนะครับระหว่าง ทวีปตะวันออกกับตะวันตกก็ เก้าหรือสิบมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับในหลักของ ดวงชะตานะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวราหูโคจรสถิตองศากันอยู่ที่ราศีของพฤษภนั่นเองนะครับตรงจุดนี้ ก็คือหลักของโหราศาสตร์ว่าเกิดสุริยุปราคาที่ราศีพฤษภดังนั้นนะครับ ในหลักของโหราศาสตร์แล้วเนี่ยถ้าเป็นตำราโบราณในสมัยก่อนเขาก็จะบอกว่า ห้ามโดนแสงแดดเพราะว่าราหูเขาอมนะครับพระอาทิตย์พระจันทร์เกิดขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้เราจำเป็นต้องทำงานแล้วจะไม่ออกไปโดนแสงแดดเลยมันก็ยากนะครับดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือถ้าหากเป็นไปได้ตอนเช้าก่อนออกเดินทางก็ให้คุณใส่บาตรตักบาตรก่อนหรือถ้าใครไม่ได้เดินทางก็ตื่นมาไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะครับตามบทที่คุณได้นับถือศรัทธากันนะครับรวมไปถึงต่อมานะครับในขณะเดียวกันรวมไปถึงนั้นก็ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีมงคลมีชัยชนะเหนือใครอื่นแต่ถ้าเกิดใครที่มีนะครับระยะเวลาว่างหน่อยก็ใช้บทสวดกินนุสันตระมาโนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงด้านข้างนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการแนะนำเคล็ดอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยในตัวหลักของโหราศาสตร์เมื่อคุณทำเสร็จแล้วนะครับตอนช่วงกลางวันเนี่ยถ้าหากคุณทำระยะเวลาอะไรได้คุณก็ทำปกติไปแต่ถ้าหากว่าคุณมีเวลานะครับที่จะเหลือคุณก็อาจจะแนะนำให้สวดมนต์ตอนขากลับมาบ้านสวดมนต์จุดธูปนะครับจะแปดดอกตามกำลังเลขราหูหรือสิบสองตามกำลังพระราหูล้วนแล้วแต่ตัวคุณเองนั้นจะสะดวกสบายใจนะครับเพราะสุริยุปราคาเขาจะเกิดขึ้นตรงนั้น ในขณะเดียวกันนะครับถ้าหากว่าและสวดสำหรับคนที่ ต้องทำงานประจำสวดเช้าถ้าไม่สะดวกก็สวดเย็นถ้าบางคนสวดเช้าสะดวกได้ก็สวดได้ทั้งเช้าทั้งเย็นก็ยิ่งดีแต่ในหลักถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าตอนที่เขาเกิดคาดกำลังจะเกิดคาดอาทิตย์จันทร์ราหูกำลังจะเกิดคาดสนิทองศากันตอนนี้นะครับเสร็จแล้วพอเขาเริ่มคลายกันเนี่ยออกไปเนี่ยให้คุณเริ่มสวดบทสวดมนต์นะครับที่เราแนะนำก็คือกินนุสันตระมโนถ้าหากเป็นไปได้นะครับก็คือบทที่เราจะได้ขึ้นตรงนี้ให้นะครับและเพื่อให้ทุกท่านนะครับรับชมอยู่นี้ก็ได้เห็นภาพว่าอาจารย์แล้วทำไมต้องบทนี้จริงๆแล้วมีหลายบทหลายคาถานะครับไม่ว่าจะเป็นสุริยประภา ก็แล้วแต่แต่ของสำหรับผมเนี่ยในตามตำราของผมผมแนะนำบทสวดกินนุสันตระมาโนนะครับสาเหตุมาจากอะไรเพราะจะมีบทสั้นๆพร้อมคำแปลให้ทุกท่านได้พอกระจ่างเห็นภาพนะครับซึ่งบทเต็มเนี่ยมีคำแปลเดี๋ยวคุณไปหาอ่านเอาได้แต่ว่าเราจะให้สั้นๆให้รู้ถึงว่าแค่บทย่อๆที่เราเอามาขึ้นนั้นให้รู้อันนี้อานุภาพแห่งคาถาก่อนนะครับบทขึ้นต้นเนี่ยก็จะเป็นกินนุสันตระมาโนวลาหุจันทังปมุจจสิตัวจันทังเนี่ยกับอีกบทหนึ่งก็จะเป็นสุริยังก็คือพระอาทิตย์และพระจันทร์นะครับจะมีสองบทสลับกัน แปลง่ายๆก็คือดูก่อนราหูทำไมหนอท่านจึงกระหืดกระหอบปล่อยพระจันทร์เสียเล่านี่นะครับแค่บทแรกการอมสุริยคราสเนี่ยต้องรีบคายนะครับและตัวบทท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาบทสั้นๆมาให้เห็นภาพนะครับจะมีอยู่บทหนึ่งกล่าวว่าสัตตทาเมพะเลพุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถา พิคิโตแล้วก็จะมีบทต่อไปอีกแปลสั้นๆง่ายๆให้ทุกท่านได้เห็นภาพคือราหูได้กล่าวว่าข้าพระพุทธเจ้าถูกบังคับด้วยคาถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากข้ามิพึงปล่อยจันทิเทวบุตรหัวข้าพเจ้านั้นจะต้องแยกออกเป็นเจ็ดเสียงนี่คืออนุภาพแห่งคาถาว่าเขาอมแล้วเขาต้องรีบคลายใครที่สวดมนต์บทนี้แม้เจอเรื่องราวร้ายๆอุปสรรคต่างๆก็จะทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ แล้วก็การที่เราเอาคาถามารวมไปถึงคำแปลเนี่ยเราก็อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้านะครับสุตันตปิฎกเล่มที่เจ็ดของสังยุตตนิกายนั่นเองเราก็มีที่มาที่ไปนะครับอย่างเจนว่ามีคำแปลมีคาถาให้ทุกท่านได้ใช้และไม่ต้องห่วงหลายๆคนอาจจะถามแล้วอาจารย์ล่ะผมแนะนำทุกคนผมใช้บทนั้นอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วเราไม่ใช้ผมใช้บทไหนแล้วเห็นอานุภาพว่าดีเราจึงแนะนำให้คนที่ติดตามรายการได้ใช้เพื่อให้ดีแบบเรานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวลาทุกท่านนะครับไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ